สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้กับผมสงกานต์ อัจฉริยทรัพย์ นะครับได้เดินทางมาที่วัดสร้อยทอง มาพบ2 พศนะครับชื่อดังพศแรกคือท่านพระมหาไพรวัลย์นะครับแล้วก็พศที่2ท่านพระมหาสมปอง
โอ้นี่พี่สงกานต์ตัวเป็นๆนะโยมพี่ทนายสงกานต์คนดัง
ครับ เอาต้องมาที่นี่เขาหาว่าเนื่องจากว่าบอกว่าท่านอาจารย์ไพรวัลย์กับอาจารย์สมปอง
โอ้โห พศดีกว่าเรียกพศ
พศ อยากจะได้เนื้อหาสาระ
ถูกต้อง
จริงๆแล้วก็มีสาระแต่เรายิ้มอยากให้ญาติโยมมีความสุขกันหรือเปล่าพระอาจารย์นะ
ทำไมเหมือนยิ้มอยู่ตลอดเลยเราอ่ะ
ก็นี่ไง
เออ
ต้องยิ้ม
เอาลงเอาขึ้นอีกหน่อยดีกว่า สีดำเอา
ยิ้ม
เดี๋ยว
ต้องยิ้ม
ลงอีกหน่อย
ใครหาแมสให้ถามก่อน
ก็คือแค่ผมทำเองอยากให้
เออ
ช่วงโควิด
อ่า
อืม
คืออยากให้ทุกท่านมีรอยยิ้ม
มันดูน่ากลัว ดูน่ากลัวเห็นแล้วตกใจ
คนอะไรยิ้มตลอดเวลา
ยิ้มตลอดเวลาเนี่ยพระอาจารย์ฮะ
เออ เขาภูมิใจของเขาเขาไม่ใส่แมสอื่นเลยนะ
นั่นไปใช่จริง เอาจริงๆต้องใส่อย่างนี้ฮะ
เออ
เคยมีคนทักบ้างไหมว่า
ทักฮะ
มันดูน่ากลัวนะ
ตกใจฮะ
อืม
คือเดิมทีแล้วเนี่ย
เอาลงเลยฮะ
ผมเคยใส่ไป
อ่า
อืม
จ้า
คดีตอนที่ท้องทิพย์
อืม
ไปหาผู้การฉันมองอย่างนี้แล้วยิ้มอ้าว
อืม
<laughs> บอกดีเห็นแล้วไม่เศร้าดีฮะ
อืม
นะฮะถ้าอาจารย์จะทำแบบนี้ก็ได้นะ
โอ้
น่าจะออกกลางเพราะว่า
อย่าเลย
อย่าเลยฮะ
เดี๋ยวดูไม่จืด
ไม่
อะไรไม่ได้มัน
จะโดนเรียกอีก
แค่นี้ก็โดนเรียกผู้กลับบ้านพอแล้ว
เออ
ไม่ฮะผมเชื่อว่าอาจารย์
อย่า
สุดยอด
นะ
นะหลายคนก็เป็นกำลังใจผมก็เป็นกำลังใจให้จริงๆผมเข้าใจผู้หลักผู้ใหญ่ดีผมอยากได้มีสาระวันนี้ก็เลยมา
อืม มายังไงฮะวันนี้
สอดแทรกทั้งสาระทั้งความรู้และธรรมะและกฎหมาย
จะไปกันได้เหรอธรรมะกับกฎหมายจะไปกันได้ใช่ไหม
ดีไหมฮะ จริงๆแล้วมันคุยกันคู่กันนะพระอาจารย์นะ
อ๋อเขาบอกกฎหมายบางครั้งนะอาจไม่ยุติธรรมแต่กฎแห่งกรรมเนี่ยยุติธรรมเสมอ
ถูก นี่สำคัญเลย
ฉะนั้นต้องไปด้วยกันควบคู่กัน
ผมเห็นท่านอาจารย์ไพวัน
ฮะ
ไปกับหมอปลา
อืม
มีตะโกนรอบหมอ
ที่
หมอปลาด้วย
ปลาหมอปลาเลย
รอริงก็คือรอริงรอเรือก็คือรอเรือ
เอาจริงๆผมยังสงสัยอยู่นะ
ฮะ เจริญพร
ว่าพี่หมอปลาเนี่ย
อืม
โดยเฉพาะอาจารย์ไพวันบอกว่าเอ๊ะแต่งกายเลียนแบบสงฆ์หรือเปล่าโกนหัว
ฮะ โอ้ยเขาแต่งกายเลียนแบบสงฆ์
ผมจำได้เลยนะ
เจริญพร
ผมแย่
มาแล้ว
อื
นี่ของจริงเลยของจริงเลยใช่ไหมอาจารย์นะอาจารย์ครับเรื่องนี้เพลินวันนี้เป็นโอกาสดี
มาแล้ว เจริญพร
ก็เห็นบอกผู้หลักผู้ใหญ่บอกว่าอยากให้มีสาระเพิ่มเติมเราก็เลยอยากจะนำคดีคดีหนึ่ง ที่เป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชน
ตอนนี้เลย
ตอนนี้เลยครับอาจารย์นะ
ก็คือ
น้องจีน่า เด็กผู้หญิงคนหนึ่งฮะ
เรื่องน้องจีน่าฮะ
วัยประมาณ1 ขวบกับอีก11 เดือน
เล่าให้ทุกคนฟังคร่าวๆบางคนไม่ได้ติดตามข่าว
นี่ฮะ เขาบอกว่าอย่างนี้ท่านผู้ชมครับเขาบอกว่าน้องจีน่าวัย1 ขวบ
11 เดือน
อีก 11 เดือน
เกือบ2 ปี
เป็นผู้หญิง
ฮะ
บ้านของน้องก็อยู่กลางป่ากระหุบเขาแถวแม่แตงจังหวัดชัยเมียง
เชียงใหม่
นั่นแหละ
เนี่ยถ้าไม่ทำงานกันไม่รู้เลย
มุกเยอะมุกเยอะเป็นคนมุกเยอะ
ลูกเยอะ ไม่รู้
นี่คือเป็นทนายและเป็นตลก
ไม่ใช่คนดูนี่ไม่ง่วง
อยากเป็นตลกสึกออกไปเลยสึกออกไปเลย
เสร็จแล้วเนี่ยพระอาจารย์ฮะเขาบอกว่าเมื่อวันที่5
อุ้ย
กันยา จู่ๆน้องจีน่าเนี่ย
อ่า
หายตัวไป
เอา
พ่อแม่เนี่ยพระอาจารย์ฮะเขาก็ตามหาเนี่ย
อืม
จีน่าอยู่ไหน จีน่าอยู่ไหนอย่างนี้เลยฮะ
อืม เป็นไง
ตามอย่างนี้เลยฮะ
นี่คืออยู่ในสถานการณ์หรือว่าไงฮะ
เหมือนต้องเอาใจเข้าไปใส่ลึกฮะ
อ๋ออ๋อใจ
พี่สบายเวลาทำงานไม่ต้องทำอะไรนะเวลาเขาเครื่องติดเลย
บอก
สบาย
อ๋อคืออ่านข่าวด้วยกันบ่อยจะรู้
อาจารย์ก็บอกว่า
ถูกต้อง
จีน่าอยู่ไหน
อ่า
อืม
ก็บอกเขาตำรวจเขาไปถามมาเนี่ย
อืม
หาแม่เจอไม่รู้อยู่ไหน
อืม อืม
อืม
นี่ฮะ
ได้เรื่องภาษาด้วย
จน <laughs> เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เลยฮะอาจารย์ฮะ
อืม
ไปสอบตำรวจไปเค้นตำรวจว่าไม่แตงนะพระอาจารย์นะเขาแจ้งความวันที่5ก็สงสัยบอกคุณพ่อคุณแม่ตำรวจบอก
อืม
อืม
สงสัยใคร ใครสนิทสนมกับน้องจีน่ามากที่สุด
อืม
ปรากฏว่า
ปรากฏว่า เป็นไงล่ะ มากันทั้งศาลมากันทั้งศาล
ปรากฏว่าพระอาจารย์
โจทก์จำเลยได้กอด <laughs> โจทก์จำเลยได้กอดกันสนุกสนาน
เขาบอกว่ามีคนคนหนึ่ง
อ่า
วัย14 ปี
เจริญพร
ชื่ออภะ
อ๋อ
สงสัยที่สุดตำรวจบอกเอางี้อภะมาคุยกับตำรวจหน่อย
อืม
ตำรวจก็นั่งคุยกันจ้องหน้าอย่างนี้เลยนะฮะ
อ่า
ตาต่อตามาประสาน
โอ้โห
ปรากฏว่าอภะพระอาจารย์ไพวันครับ
ทำไม
<laughs> ก็จ้องหน้าพระอาจารย์ ปรากฏว่าอภะมีพิรุธ
พิรุธ
พิรุธตาเนี่ยหลอกแหลกหลอกแหลก
อืม อ่า
อภะ ก็บอกกับตำรวจ วันที่5ผมไม่อยู่
อ่า
ผมขี่จักรยานโย
อ่า
เอาจักรยานโยไปปะ
โอ้โห
นี่
เก็บไม่ตั้งเสียง
เก็บเป็นขนาดนั้นพระอาจารย์
อ่า
ไพวันพระสมปองครับ
แล้วยังไง
ก็ปรากฏว่าตำรวจเขาก็ไปสอบ
อืม
ร้านจอยอ
จักรยานยนต์
นั่นแหละครับพระอาจารย์
ไม่รับกลางวันอีกนะ
เอาขยับมานั่งตรงนี้นะ
เออ
ไม่อาจารย์อยู่ด้วย ผมเล่าให้ฟังคนดูจะได้ไม่ง่วง
เออ เออ
ปรากฏว่า
ว้า
นั่นแหละฮะ ร้านจักรยานบอกว่าอาภาไม่เคยมาซ่อม
น่ะ
ตำรวจเอานั่นแหละ
นั่นนะ
ไอ้อาภามันโกหกเอ้ย
อืม
เอามาเค้นใหม่พระอาจารย์ไพวันครับ
ใช่
นะ
ปรากฏว่าอาภาก็ค่อยคลายบอกว่า
อ๋อให้ยอมรับ
เอาน้องจีน่าไปไว้ปากถ้ำ
อืม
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 เอากล้วยไว้ 2-3 หวี
อืม
อืม
ปากถ้ำ3 กิโล
นะ
ตำรวจก็ไปเลยเดิน เพราะมันรถเข้าไม่ถึง
ไม่เขาอาจจะขี่รถไปไหมตอนนั้น
อืม
อาจจะขี่ไปด้วยแล้วเดินด้วยฮะไปหลายอย่างกัน
วิบากวิบาก อ๋ออะไรนะ
อ่า
เดินด้วยที่ปรากฏว่าที่หน้าปากถ้ำ
เขาเหาะไปไหมตำรวจเหาะไหม
ไม่เหาะ
อ๋อตำรวจไม่เหาะ
ใช้โดรนบินไปฮะ
ตำรวจเดินหรือบินนะตำรวจเดินหรือตำรวจบิน
เสร็จแล้วพระอาจารย์นะ
อ่า
สงสารตำรวจอสไฟปกครอง
อ่า
โรยตัวฮะไปในถ้ำลึกตั้ง
โอ้โห
50-60 เมตร
โรยตัวนี่คล้ายๆโรยแป้งไหม
เหมือนไม่แตกต่างกัน
นี่ก็มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เสร็จแล้ว
เออ
ไม่เล่นแน่นอนไม่พูดอยู่คนเดียว
ลงไปในถ้ำตำรวจเขาก็ตอนนะ
อืม
น้องจีน่า เสียงเงียบ
มาอีกแล้ว อ่า
มีแต่เสียงกล้อง
อืม
จีน่านี่อย่างนี้เลย
หน้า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 
นะถู
อ่
มาเอโค
กฮะ
า
เอโคเอโค
ต้องมาละ
สักระยะหนึ่งไม่เจอพระอาจารย์
ไม่เจอ
เอา
อ้าว อาภายังไงเนี่ย
อืม
สักพักหนึ่งอาภาก็มีรุ้อีกไปโทษลูกเลี้ยงผู้หญิง
นะ
อืม
ลูกเลี้ยงมาหาว่าลูกเลี้ยงมาจ้างเขา แล้วที่สำคัญไปมาปุ๊บอาภาเริ่ม
อะไรล่ะ
เริ่มซัดทอดแล้วสิเริ่มซัดทอด
คืออะไร นี่คืออะไรฮะ
เริ่มคือ
คิดอยู่
อ๋อคิดอยู่
เริ่ม
คิดอยู่
คิดอยู่คิดอยู่คิดอยู่
ไม่ใช่เริ่มซัดทอดไง
เอ๊ะกูจำไม่ได้เว้ย
ไม่ใช่
ข้อมูลเริ่มหาย
เริ่มซัดทอดเดี๋ยวจะไคลแม็กซ์แล้วฮะ
เอา
เริ่มซัดทอด
ขายได้แล้วฮะอย่าอมไม่นาน
ถูก
อืม
ปรากฏว่า
อะไรฮะ
ครับ
ซัดทอด
พูดไปก่อน
แล้วปรากฏว่าไม่ได้มันก็คือว่า
สภาพ
โอ้โห หมาไม่หยุดเลยอ่ะฮะ
ปรากฏว่า
ไม่แล้วเดี๋ยวก็ไม่มีคนดูพวกเราแล้ว
อะไรไหม
ใช่
ปรากฏว่า เริ่มซัดทอดสิ
อ่า
บอกว่าคนอื่นมาร่วมกับผมผมไม่ได้ทำคนเดียว
โอ้โห
นั่นไง
และเสร็จแล้วตอนเนี้ยอาภาระตัวสานะ
อ่า
น้องจีน่าอยู่ในกระท่อ
เอาในขณะที่กำลัง
อยู่ในท่ออยู่ในท่อ
ในกระท่อม
กระท่อม
อ๋อกระท่อม
เขาพูดไม่ชัด
อ๋อนึกว่าอยู่ใน
อ๋อ
ปรากฏว่าตำรวจ
ท่อ
กระท่อมที่ถูกกฎหมายแล้วไง
ถู
อ๋อ
ที่เอามาเคี้ยวได้
ก ไม่ใช่กระท่อมที่พัก
ได้อยู่นะเราอะ
ปรากฏว่าก็ไปพระอาจารย์ฮะ
เอาซะหน่อยเอาซะหน่อยซะหน่อย
เจอน้องจีน่านอนคว่ำหน้าอยู่
เออ
อ๋อ
ที่น่าสนใจก็คือตัวเนื้อตามตัวน้อง
ไม่
ไม่มีรอยขีดข่วนพระอาจารย์ยุงกัดก็ไม่มี
มันเหมือนมีคนเซตฉากเอาอุ้มไปไว้
ถูกนอนคว่ำหน้าปกติแล้ว3
อืม
วันเนี่ยฮะ
อืม
อืม
เด็กมันต้องฉี่ต้องอุจจาระปัสสาวะ
อืมสกปรก
อืม
แล้วกินยังไงอะทุกคน
แล้วเถอะ
อืม
ก็เอาตัวมา
ต้องก่อนเลยอืม
นี่นักข่าวก็เก่งที่ชมนั้นแล้วบรรดาเนี่ยพี่ๆน้องๆทางโซเชียลก็ช่วยกันบอกเอ๊ะตำรวจดำเนิน
ฮะ
อืม
การตรวจหรือยัง ขณะที่
อืม
น้องเข้ามาเนี่ยมีการดูยังหนึ่งลายนิ้วมือตามตัวมีไหม
อืม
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 ดูอุจจาระปัสสาวะดิอาจารย์ถ้าคนอยู่ในป่า2 วันกับอีก1 คืนน่ะ
อืม
มันจะต้องสามารถดูได้อุจจาระมันสามารถบ่งบอกได้นะอาจารย์ว่ากินหรือ
อืม
เป็นยังไงเป็นอะไรบ้างปรากฏว่าไม่
ฉันอะไรถูก ปรากฏว่า
ไปตรวจแล้วเป็นไงฮะ
คือจะไม่ทราบเลยฮะตำรวจบอกเก็บเป็นความลับ
โอ
อืม
นี่สิฮะนี่เราก็สงสัยว่าเอ๊ะเรื่องนี้
้
ก็คือตำรวจจะขยายผลขนาดไหนจะอาผะคนเดียวหรือเปล่า
เปลี่ยนแมสนะทีหลัง
ผมก็จะเปลี่ยนแม
ไหล
ไม่คุ้นเลย
สรุปว่ายังไง
มันไหลสรุปว่าก็คืออีกนิดหนึ่ง
สรุป
เอายัง
ก็
โอ้ย
ไม่จบอีก
คือตำรวจผมไม่รู้สงสัยว่าตำรวจเขามีการตรวจสอบหรือยังเบสสัญญาณมือถือเพราะคนที่โทรมาหาอาผะเนี่ย
อ่า อืม
ต้องเกี่ยวข้องสิอาจารย์
อืมอืมอืม
เพราะรู้ได้ยังไงอ่ะแล้วมีขยายผลหรือยังจริงผมอยากทางนี้พระอาจารย์ฮะให้เอามาสอบทั้งหมดเลย หนึ่ง
อืม
อืม
ตัวของอาผะตัวพ่อตัวแม่สอบพร้อมกันอย่าสอบทีละคน
อื
สองลายนิ้วมือตาม
ม
เดี๋ยวมันจะมีพิรุธ
เนื้อตามตัว
อืม
อืม
สามอุจจาระหรือไม่ก็สอบสหวิชาชีพพระอาจารย์ฮะ
ตำรวจ
สอบสหวิชาชีพสิ
ตอนนี้ตำรวจบอกมาทำเองมา
ไม่ใช่ไม่ความเห็นก็เห็น
ตำรวจไม่ทำเองแต่ว่าลูกเพจกดโกรธแล้ว
อ่า
ไม่กำลังเล่าให้ฟัง
โกรธทำไม
เดี๋ยว
ตาโทรศัพท์มาหน่อยดิเช็คก่อนเช็คคอมเมนต์เชิญเชิญเชิญ
กดโกรธทำไม
ไม่ใช่เดี๋ยวกำลัง
ไปออกโกรธอาภา
อ๋อคุณอาภา
ว่าไปอุ้มน้องจีน่าไปทำไม
ทำไมทำอย่างนี้ทำไมทำอย่างนี้
ถูกนี่กำลังเล่าให้ผู้ชมฟังผมระวังว่าอันนี้อินไซต์ท่านไม่เคยทราบใครมาก่อน
อืม ที่กดโกรธนี่แฟนเพจท่านไพวันนะ
อืม
นี่กำลังเล่าไฮไลท์แล้ว กำลังเล่าไฮไลท์นิดนึง
จบหรือยัง
จากใกล้แล้ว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 เสร็จแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราจะมีรายการด้วยกันน้ำมันแน่นอน
ปรากฏว่า
สุดท้าย
คือเราอยากให้ตำรวจเนี่ยคือหนึ่งเช็คเบสสัญญาณมือถือ
อืม
จะรู้ว่าอาผะติดต่อใครเช็คไลน์ เช็คหลายๆอย่าง
โอ้สิเลย
พอจะรู้ว่าเป็นใครไง
อ่า อ่า
มันโมเดลมันกกอกหรือเปล่าคราวนี้ในทางธรรมะเนี่ยพระอาจารย์
สุดยอด อ้าว
แวะ
มาแล้ว
วกเข้ามาแล้ว
นั่นไง เกือบ15 นาทีที่แล้ว
ไม่ใช่กำลังคุยกับพระอาจารย์ว่าอยาก
อืมอืมอืม
ครับ
ได้ธรรมะ อาจารย์ในเรื่องนี้เป็นไงฮะ
เขามีความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์เอาไปบูชาผี
เออ
จริงไหมจริงไหมเขาเชื่อ
อะไรเงี้ยพระไพวัน
เออ
จริงไหมไม่เขาเชื่อจริงหรือเปล่าก่อนหรือว่าเขาสร้างเรื่อง
ก็นี่แหละ ก็นี่แหละ
เอาเรื่องความเชื่อมาอ้างแต่ว่ามี
อ่า
อะไรซ่อนเร้น
ครับ
บางทีก็ประโยชน์ให้ความเชื่อแต่จริงๆไม่ใช่น่ากลัวมาก
นี่แหละพระอาจารย์พูดชัดเลยที่บอกว่าอาภาเขาบอกว่าเรื่อง
เอ้า พูดแค่นี้ชัดแล้วเหรอ
ชื่อยังไม่ชัดตรงก่อน
อ๋อ
เอา
คนเรา
เขาบอกเรื่องผีสาง
เวลา
อืม
อาภาบอกว่า
ดังเนี่ยมัน
ชอบเรื่องเส้นไหว้ผีสางแต่คน
อ่า
อืม
ชาวบ้านก็บอกไม่จีไม่จี
ไม่จริงไม่จริง
ไม่จริง
เพราะว่าของเขานับถือศาสนาคริสต์เนี่ยแหละ
คิดคริสโอ้อันนี้เล่นยาก
เรื่องจริงในเรื่องจริงฮะเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะคนศาสนาคริสต์เขาไม่ได้เชื่อเรื่องนี้
อ่า อ่า ครับ
ดังนั้นอาภาที่พูดมาโกหกหมดเลย
อืม น่าแล้วความเชื่อมาทำให้อย่าด้อยค่าความเชื่อนะฮะ
นี่
พูดเรื่องความเชื่อนะครับรอ
ถูกคราวนี้ของพระอาจารย์เนี่ยในทางธรรมะ
อ่า
อืม
อาจารย์ลองบอกญาติโยมนะฮะบอกคุณตำรวจว่าเป็นไงบ้าง
คือเอาจริงๆถ้าไม่ใช่ฝ่ายสอบสวนก็อย่าด่วนสรุป
อืม
นะฮะก็ฝากไว้เป็นแง่คิดถ้าไม่ใช่ฝ่ายสอบสวนอย่าด่วนสรุป
ว่า
อืม
ดูข่าวแล้วก็ชั่งใจนิดนึงบางทีสื่อก็ชักนำ
ครับ อืม
ครับ
นะฮะทำให้เราหลงประเด็นไปกลาย
อืม
อืม
เป็นเรื่องของความเชื่อแต่จริงๆมันมีวาระซ่อนเร้น
ครับ
อืม
ฉะนั้นดูสื่อดูอะไรก็ต้อง อย่าพึ่งนะฮะอย่าพึ่งไปด่วนสรุปอย่างที่อาตมาภาพว่าแล้ว
อืม ครับ อืม
สำหรับ
ก็ฝากไว้กับพวกถ้ามันเป็นเรื่องความเชื่อจริงๆ
ครับ
ก็ต้องฝากไว้ว่าอย่าไปเอาเด็กอะไรเงี้ยเด็กเขาไม่รู้เรื่องด้วยคุณอย่าเชื่อแต่เกือบพูดไปนะตอนแรกที่ไม่รู้ว่ามีวาระซ่อนเร้นแบบที่ทนาย
อืม อืม
อืม
สงกรานต์หรือพี่ทนายท่านพูดก็คือ
เออ ครับครับ
ถ้ามึงอยากสังเวยมึงเอาตัวสังเวยเลย
อ
ถูก เราก็ไปสังเวยได้ยังไงอะ
ืม
สังเวย
น้องอะน่าสงสารเด็กกำลังวัยใสๆอะ
อย่าเอาเด็กไป
ขวบเศษๆเป็นผู้หญิงด้วยอะ
อ่ะฮะพระอาจารย์สมปองเชิญ
ของพี่ประโยคเดียวพี่ของพี่กำลังฮิตส่งไปทั่วไม่เห็นเหรอ
สรุปนะฮะ
ว่าไงฮะ
ธรรมชาติของตาอยู่ต่ำกว่าสมอง
เอาอีกแล้ว
<laughs> อย่าตัดสินคนแค่การมองด้วยลืมแต่ตองใช้สมองที่สูงส่ง
<laughs> เออ
อะไร
นี่
อะไรอะไรเดี๋ยวว่ากดโกรธเลยอะไรหมายความว่า
เออเออ
มีแต่คนกดโกรธ
จริงๆฝากถึงพ่อแม่
สงสารทนายมาก
เออ
ฝากถึงพ่อแม่ผู้ปกครองมาจังหวะนี้มันก็ต้องโดนอย่างนี้แหละแต่นี่แหละจะได้ฮิตกันไป
เออเออ เออ เออเออ
คนบ้าอะไรกดโกรธตลอด
คนนี้
เขาไม่มีปุ่มอื่นแล้วเขามีปุ่มกดโกรธอย่างเดียว
นี่มันกดชอบ
ฝากในเรื่องของ <laughs> นายสำรวม
ตำรวจ
ฝากเรื่องเดี๋ยวดูอีกฝากเรื่องนายแพทย์ท่านหนึ่งที่ท่านบอกว่าพ่อแม่เนี่ยคือเด็กรุ่นนี้เนี่ยเขายังเดินไปไหนไกลไม่ได้ต้องดูแลต
อ่า ครับครับครับอืมอื้ม
องใส่ใจถ้าต่างประเทศเนี่ยนะพ่อทำงานแม่ต้องเลี้ยงลูก
อืมอืม ครับครับ
พ่อแม่เลี้ยงลูกพ่อต้องทำงาน
ครับ
เอ๊ะเมื่อกี้อันเดียวกันไหมนั่นแหละก็คือจะสลับกันแต่ถ้าทำงานสองคนต้องเก็บภาษีสองเท่า
อืม อืม
ฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องนี้มากว่ามีเวลาแล้วมีเขาแล้วต้องมีเวลาดูแลเขาต
อืม
โอ้ใช่
ั้งแต่1ขวบถึง10ขวบอาตมาให้ถึง10ขวบเลยท
เอี่อ
เขายังดูแลตัวเองไม่ได้
อืม
อย่าให้เขาห่างสายตาเกิน2เมตร
ครับ
นะทำงานเนี่ยมองเขาให้เห็นอะไรอย่างนี้อันนี้ฝากไว้ถึงพ่อแม่ทุกคนที่จะดูแลลูกโชคดีที่น้องจีน่ารอดมาได้
อืม ครับ
อื
ถูกฮะ
น้องชมพู่ไม่ได้โชคดีอย่างนี้
ม
ถูกถูกฮะ
ฉะนั้นก็
นะฮะ
ดูแลใส่ใจเขาให้มากๆมี
ครับ
นะฮะ
สติสัมปชัญญะอยู่เสมอ
นี่ ครับแต่เรื่องของกฎหมายที่อาจารย์กฎหมายบอกว่าผู้ใดเนี่ยนะครับปราศจากเหตุอันสมควรพรากเด็ก
ยิ้ม อาภะมีผิดถ้าผิดนี่โดนอะไรบ้าง
ผิดเนี่ยนะเรื่องหนึ่งพรากผู้เยาว์ เพราะกฎหมายบอกว่าผู้ใดพรากเด็กไปจากบิดามารดาอายุไม่เกิน15
อ๋อ
ปีโทษจำคุกตั้งแต่3 ปีถึง15 ปีแล้วก็ปรับตั้งแต่ 60,000 บาทถึง 300,000 บาทเชียวนะครับพระอาจารย์ฮะ นี่ฮะผมก็เลยบอกว่าเรานี้จะได้สาระเราก็สอดแทรกให้
ผมไม่สงสารพ่อสงสารลูกสาว
ไม่เป็นไรเสร็จแล้วเงี้ยไม่เป็นไรครับเสร็จแล้วปรากฏว่าเป็นแบบนี้ฮะ
ไม่ต้องอ่านลูก วันนี้ไม่ต้องอ่าน
นี่แหละครับได้ความรู้กันไป นะครับวันนี้ฮะ
ดีมาก ก็ถามแล้ว
นี่
สาระความรู้ฮะ
ว่าจะให้แชร์ไหม
เฟซนี้เนี่ย
ฝากไว้ก่อนว่าเพจโยมพี่ทนายสงกานต์คืออันนี้เวลาอาจจะชนกันนิดนึง
ครับ ครับ ไม่เป็นไรฮะ
ขออภัยลูกเพจที่
ก็ คือขออภัยครับเพราะว่า
ติดตามแต่ว่าเดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ยจะจัดสรรเวลาที่มันดีแล้วได้ประโยชน์ฮะได้
เรา
ผมมีคำถามอย่างเดียว
ประโยชน์ ฮะ
เฟซนี้เขาไม่มีปุ่มอื่นนอกจากปุ่มกด
เขา
ไม่
ล็อกปุ่มอื่นไว้เปล่าลูก
จริงๆแล้วเราต้องการให้ความรู้แต่ที่ผู้หลักผู้ใหญ่บอกว่าอยากได้ความรู้เราก็เลยมา
จ้า
เดี๋ยวให้แน่เดี๋ยวแน่นๆเลย
ให้ดูก็สอดแทรกมาแค่นี้เองครับ
ทั้งเชิงกฎหมายเชิงธรรมะเดี๋ยวมีแน่
นี่แหละครับ นี่ฮะ
ได้เลยเชิงหล่อๆมีหมดเลย
มี
ครับ
วันนี้ฮะขอบคุณมากครับพระอาจารย์ครับ
โอเคนะ
โอเคนะฮะ
ครับ
ยินดี
เดี๋ยวไปกันต่อเพราะว่าลูกเพจตามแล้วฮะ
ขอบคุณครับ ได้ครับครับครับนี่ฮะสอดแทรกสาระความรู้